ก็โอเคนะครับครับสวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านครับครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ผมไต่จ้าสตินักเรียนครับ ก็วันนี้ ว่างครับก็เดี๋ยวจะมาเทสหมายให้กับผู้พี่พี่ๆนักตกปลาดูครับสำหรับที่วันที่สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าครับกับแข่งนักตกปลาทั้งหมดสามชุดครับของผม ก็วันนี้ก็วันที่สิบครับ วันนี้วันที่สิบ ก็เดี๋ยวมาเทสหมายให้พี่ดูก็คือขอแค่สักสองไม้พอนะครับสองไม้ สามไม้พอครับสองเอาแค่สองไม้พอครับเดี๋ยวถ้าสองไม้เสร็จ ได้ตัวเดี๋ยวผมก็จะออกแล้วครับก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าก็สภาพอากาศดูครับ ไม่ค่อยดีนะครับลมก็ค่อนข้างจะแรงนิดหน่อยเอาว่าเดี๋ยวเรามาติดตามดูดูกันนะครับว่าจะมีตัวให้ดึงหรือเปล่าก็วันนี้ก็ประมาณสัก สิบโมงกว่าอีกแล้วครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีตัวให้ดึงหรือเปล่าครับ โอ้ย โอ้ย เอาแล้วครับทุกคนหมายแรกครับ อะไรครับ โอ้ โอ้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  ใหญ่อยู่ครับ โอ้ยพัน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  เอาแล้วครับ โอ้ย มาเลยครับมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมายแรกโดนแล้วครับ อ้าวเห็นไหม พอมีตัวพอมีตัว ไปครับโอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยสวายครับสวายครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย หลุดปล่อยไปครับหลุดปล่อยไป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  วะ โอ้ย ไอ้ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า ตกปลาสวายพี่ไม่ต้องรีบครับหาจังหวะดีครับแล้วก็ลากมันขึ้นมาครับ โอ้ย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  โอ้โห อ้าว ตัวแรกไม่หลุดครับได้มาแล้วครับจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ โอ้โห อ่าแน่แน่แน่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เออ โอ้โห ตัวแรกมาเรียบร้อยครับไซส์ประมาณอยู่ประมาณสักสี่ห้าโลได้ครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรา รอลุ้นกันอีกไม้หนึ่งครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว โอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว เป็นหมอบัตเตอร์ครับ หนึ่งตัว แต่มันไม่ คือมันไม่ใช่ปลาที่เราต้องการครับคือผมต้องการปลาใหญ่สองไม้ครับ ไปครับเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปกันครับ เอาเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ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 เอาอีกแล้วครับ มาอะไรเนี่ย หมอบัตเตอร์อีกแล้วมั้งครับเนี่ย เอ้ย หมอบัตเตอร์อีกแล้วครับเป็น สี่ตัวแล้วครับตอนนี้กินสี่ไม้ได้สี่ตัวครับเป็นหมอบัตเตอร์สามตัวแล้วก็เป็นสวายหนึ่งตัวครับ แต่ที่ผมอยากได้เนี่ยคือ สวายครับ อยากได้ปลาใหญ่ไม่ใช่อยากได้ปลาหมอบัตเตอร์ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอตัวต่อไปครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ยอยู่ครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ครับ โอ้ยพอดีจะเปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อย โอ้ยกิน กินกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย กล้องไม่รู้เห็นเปล่าครับโอ้ยตัวสุดท้ายครับกลับแล้ว โอ้ย โอ้ย สวายใหญ่อีกแล้วครับพี่พี่ โอ้ยเดี๋ยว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  ตกใจหมดเลยครับ โอ้ย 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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดูดูครับดูครับ โอ้ย โอ้ย เรื่อย โอ้โห กำลังจะเปลี่ยนมุมกล้องพอดีเลยครับ โอ้โอ้โอ้ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ใช้เวลาเล่นนะครับโอ้โห กะจะกลับพอดีแล้วครับผมนี่คือเปลี่ยนมุมกล้องเลย คือกะจะกลับพอดีแล้วครับ โอ้โห โอ้ยปวดแขนเลยครับ ถ้าพี่สนใจก็เบอร์ศูนย์แปดเก้าแปดสองหนึ่งแปดหกสองห้าครับ แต่ว่า ช่วงแม่นี่เต็มแล้วครับสามชุดรับสามชุดพอครับเดี๋ยวเหนื่อยครับ เอาเน้นๆกันเลยโอ้ย เอา ลองดูที่ครับท้ายครับท้ายครับว่ามีกิโล โอ้ย โอ้ย โอ้โห พี่ไปโอ้ยโอ้ย ตัวนี้ต้องมีทั้งหมดสิบโลมีแน่ครับพี่ โอ้ย โอ้ยเอาซะเหนื่อยเลย โอ้โห ภาพมันเอียงไปสักนิดครับ เดี๋ยวจัดมุมกล้องให้ดีก่อน แม่กี้กำลังจัดมุมกล้องเลยครับพอดี โอ้ย กี้กำลังจัดมุมกล้องครับพอดีว่าจะเปลี่ยนมุมเพราะแดดมันร้อนครับไม่คิดว่ามันจะกิน แม่กินจนจังหวะที่แบบว่าโอ้โห โอ้โห พี่ดู โอ้โห สิบโลแล้วครับ น่าจะสิบโลขึ้นโอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอสรุปงานเลยนะครับพี่ๆคือวันเนี้ย ที่ผมมาตั้งแต่สิบโมงครึ่ง ยันตอนเนี้ยใบประมาณบ่ายสองครึ่ง ปลากินไปทั้งหมดห้าไม้ครับผมได้หมอวัตเตอร์มาสามตัวแล้วก็สวายสองตัวครับ ก็เดี๋ยววันที่ สิบสอง สิบสาม สี่สิบห้าก็จะมีแค่ผมมา test ใหม่ให้กับพวกพี่ดูนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนตกแล้วกันว่าจะได้มากได้น้อยครับ ตกปลาหมายธรรมชาติพวกพวกพี่ก็คือต้องทำใจยางเนื้อครับหนึ่งคือสภาพดินฟ้าอากาศ มีส่วนสำคัญมากกับการกินของปลาครับพี่ ไม่ใช่เห็นว่าที่ผมมาพี่ก็เห็นนะครับ ว่าอากาศเนี่ยอากาศยังไม่ดีแต่ว่า ทำไมปลาถึงกิน ก็คือผมก็ตีไปอย่างที่ผมเคยตีไปนะครับพยายามทำแค่พี่ๆทำตามที่ผมบอกเดียวครับโอกาสพลาดพี่จะมีน้อยมากที่สุดเลย เดี๋ยวเรื่องได้มากได้น้อยเดี๋ยวก็พี่ก็มาลุ้นเอาเอากันเอาแล้วครับว่าดวงใครดวงมันด้วยกันฟ้าพี่ ผมไม่ผมไม่กล้าบอกได้ว่าพรุ่งนี้มันจะกินสิบไม้ยี่สิบไม้สามสิบไม้ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเอาเอากันเอาครับ เดี๋ยวผมก็จะจะไป อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปย้ำหลำให้พี่อีกสักยี่สิบโลนะครับคือเดี๋ยวผมไปกลับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบสองครับกลับมานี้ โอเคครับโอ้ย เดี๋ยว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  อือหือ โอ้ย ก็นี่นะครับนี่ นี่ไซส์ประมาณห้าโลได้ครับ สายใหญ่มากเลยครับ อือหือ นี่ครับพอได้ครับโอ้โหมีมีสิบบัวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมย้ำหลังให้พี่กับพี่อีกทีครับเดี๋ยวดูตอนอ่อยหลับนะครับ ก็โอเคนะครับที่ผมไปย้ำลำให้กับผู้พี่พี่ๆนาๆนักตกปลาอีก อีกยี่สิบโลครับเดี๋ยววันในก็วันที่สองเราเจอกันแล้วก็อย่าลืม ผมยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยครับทางช่องทาง Facebook แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ก็วันนี้ก็ได้มาแบบ คือ ตามตามเป้าที่เราตั้งใจไว้ครับคือแค่ปลาใหญ่สองไม้โอเคเราก็ได้มาวันนี้กินห้าไม้ก็ไม่มีพลาดเลยปกติจะพลาดตลอดเลยครับแต่วันนี้ก็ไม่มีพลาดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่สิบสองเลยครับเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนแล้วครับขอแล้วครับ